หลังจากตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่นะ 7:39ทุกคนเราไปซื้อผัก ไปทำขนมจีนให้ย่าแล้วก็ซื้อ ส้มไข่ปลา เดี๋ยวขึ้นไปทากันแดดก่อนนะทุกคนแล้วเราก็จะไปกันแหละ 8:30มาถึงบ้านย่าแล้ว ย่าเอาส้มไข่ปลาไป ขายต่ออยู่ เพราะว่า มีย่าเขาฝากซื้อด้วย
หลังจากนั้นย่าก็ชวนมานวดนะทุกคนเป็นคลินิกที่เขาเปิดแล้วเขาให้ใช้10 บาท 30 บาท ทุกคนก็มาทั้ง3คนเลยจ้าวัยรุ่น80ฉันก็คือไม่ยอมให้หลานขับให้ จะขับเองจ้ะเธอ หลังจากนั้นเราไปกันตั้งแต่เช้านะทุกคนเช้า เราไปถึงประมาณ 8:30อะ แล้วก็9 โมงเราก็เดินทางมาเลยแต่ว่าก็รอคิวประมาณ2 ชั่วโมงนะทุกคนแล้วรอระหว่างนั้นเราก็ขับกลับมาเอาบัตรประชาชนให้ย่าเพราะว่าย่าลืมเอาไปนะทุกคน ก็ ระยะทางก็10 กว่ากิโล10 14 15มั้ง จากบ้านย่าเข้าไป ตัวในเมืองเนี่ยตัวในตัวอำเภอนะทุกคน ก็เขาเป็นคลินิกเปิดใช้บัตร30 บาทนั่นแหละทุกคนใช้บัตรทองเรานั่นแหละ นั่นแหละทุกคนแล้วก็ คุณย่าก็ไปได้มาจากไหนไม่รู้มาชวนเราไปแล้วเราก็เลย พาไปนะทุกคนก็ไม่ใช่พาหรอกเพราะว่าปู่เป็นคนขับเธอ วัยรุ่น ไม่ไว้ใจให้ใครขับให้ทั้งนั้นตัวเองขับปลอดภัยที่สุดอะไรอย่างนี้ หลังจากนั้นก็มาทำน้ำยาขนมจีนน้ำยากะทินะทุกคนย่าก็ขูดกะทิให้ นะทุกคนปู่เป็นคนสับกะทิให้ ก็คืออันนี้ก็คือย่า request ไว้ ตั้งแต่วันเสาร์แล้ว ตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วเพราะว่า เราจะมาวันแม่ไงแต่ว่าเราก็มาก่อนวันแม่ประมาณ 1-2 วันแล้วแหละแล้ววันแม่ก็มาอีกทีนึง ย่า request ไว้แล้วก็กลับ บ้าน ไปเตรียมเครื่องเตรียมอะไรมาเนาะแต่ว่าปลาก็เป็นตาไปลงปู่ไปลงด่างไว้นะทุกคนเอ้ยลงด่างบ้านเฮานั่นล่ะ หลังจากนั้นก็ ฉันก็ไปคั่วกะทิจ้าเพราะว่ากะทิเราคั้นเองเนาะ เราก็จะไปคั่วให้มันแตกมันก่อน ขั้นตอนการทำน้ำยาขนมจีนเราก็เคยอัดคลิปทำไปแล้วแหละทุกคน ก็ ประมาณนี้เลยแต่ว่าถ้าอยากให้ ลงคลิปลงรายละเอียดให้ก็บอกได้นะคะเดี๋ยวมาลงให้เนาะ ระหว่างนั้นหลังจากทำเครื่องไปเสร็จนะแล้วทุกคนเราก็จะมา แกะเอาเนื้อปลานะอันนี้เป็นปลา เศรษฐีนะทุกคนปลาอีโรยบ้านเฮานะ ก็มาแกะไปแกะไปก็ อันไหนที่ก้างมันเยอะๆหน่อยก็จับเข้าปากตัวเองเลยจบ <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคน ระหว่างนั้นที่ทำไปก็คุยสัพเพเหระ ฟัง ปรับทุกข์จากคุณย่าไปคนแก่เขาก็ อาจจะมีน้อยอกน้อยใจ บางเรื่องบางราวเนาะเราก็รับฟังจากทุกคน รับฟัง แล้วก็หาเรื่องมาพูด ให้แกหัวเราะ นั่นแหละทุกคนคนแก่อยู่ด้วยกันสองคนเนาะ แต่ว่า เราก็อยู่บ้านกับแม่อะทุกคนแม่ก็สุขภาพไม่ค่อยดีเนาะแล้วก็อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งมันก็ไม่ห่างกันมากหรอกทุกคนประมาณ 13-14 กิโลแบบถ้ามาทางลัดนะ ทางลัดที่ปกติมาเนาะ บ่นไปเรื่อยแหละคลิปนี้มีอะไรบ้างเนี่ย <laughs> ค่ะทุกคนอันนี้หลังจากนั้นเราก็จะมา คั่วเครื่องแกงกับกะทิที่เราเอาไป ตั้งไฟให้แตกมันดีแล้วนะคะทุกคนแล้วก็จะมีน้ำล้างโคก แล้วก็ ใส่ลงไป สุดท้ายก็อธิบายวิธีการทำเหมือนเดิม ปรุงนิดหน่อยทุกคนใส่ผงชูรสผงฟุ้งฟิ้งอ่ะแล้วก็ใส่ปลาร้านิดหน่อยปรุงรสแค่นี้เลยทุกคนออกมาอร่อยแล้วเพราะว่าเราใช้เป็นพริกแกง น้ำยาขนมจีนนะทุกคน <coughs> ขออนุญาตไอนิดนึง หลังจากทำเสร็จความจริงปู่เป็นคนอยากกินนะทุกคนแต่ว่าแกหิวข้าวทนหิวข้าวไม่ไหวแหละไปนวดตั้งแต่9 โมงเนาะกลับมาถึงก็บ่าย 2แกก็กินกับข้าว ไปก่อนหน้านี้แล้วตามในคลิปเลยทุกคนถ้าทุกคนเห็นเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมา นั่งกินข้าวกับย่าทุกคนแล้วก็จะเด็ด เม็ดกระเฉดนะทุกคนเม็ดกระถินเรานั่นแหละ แล้วก็นั่งฟังย่าพูด ตามสไตล์คนแก่ค่ะทุกคน มีเรื่องอะไร แกก็พูดพูดพูดแล้วก็รับฟังเนาะ ก็พูดอะไรไม่ได้มากหรอกทุกคน ตามประสาคนแก่ เนาะ วันๆแกก็มีเรื่อง พบเจอมาเนาะแกก็มาพูดให้ฟัง ก็นั่งกินกินไปนะทุกคน หลังจากกินเสร็จนะทุกคนไม่ได้ถ่ายคลิปมาเราก็ไป นอนคุยกับย่า นอนคุยกับย่า สักพักนะแล้ว ก็ไปซื้อ ขับรถเข้าตัวอำเภอไปอีกนะทุกคน ไปกดตังค์ ผู้สูงอายุให้ย่าแล้วก็ซื้อ เมล็ดข้าวโพดมาให้แกด้วยนะทุกคน เพราะว่าแกจะปลูกแล้วก็ ตอนแรกจะไปซื้อผงขมิ้นให้แกแกคันหลังเนาะ หลังกลับมาถึงก็ประมาณ5 โมงเย็นทุกคนแล้วก็มาไหว้ย่าขอขมา ขอขมาขอพร ขอขมาถ้าทำอะไรไม่ดี เนาะลูกหลานขอขมาให้ลูกหลานทุกคนนั่นแหละค่ะแล้วเราก็จะมาล้างมือย่าเนาะแล้วก็กลับบ้านกัน